อืม ลิ้นตามสบาย <laughs> อืมเฮ็ดได้บัดนี้ เฮ็ดได้บัดนี้ อืม เฮ็ดได้ หืม เฮ็ดได้ ง่วงนอน ง่วงนอนอะอยากนอนแล้ว อะลูก ลูกอยากนอนแล้วบ่ หืม ลูกอยากนอนแล้ว อยากนอนหรือว่าอยากนม ฮะ อยากนมดูดปากเบิ่งอยากนมนะดูดปากเบิ่ง เอาดูดปากอยากนมแล้วดูดปาก <laughs> แสดงว่าอยากนอนจ้ะอันนี้ บ่อยากนอนจ้ะอันนี้ เออบ่แม่นอยากนมอันนี้ โอ้ อันน่ะ โดยโดยแล้วอีพ่อเอานมให้กินไปบ่ โดยอันนี้พอนมไม่กินนะอาจีอ่ะ อืมอยากนม ลูก อันใด ฮะเอา เอ้ยอย่ามาให้ให้แท้นี่ ดูดได้ไหม นี่มาเขาหลอกบ่ เอาใหม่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  เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ อันใด อืมยังบ่เขาหลอกเพิ่นโอ้ย เขาหลอกได้ยัง เขาหลอกเรียบร้อย อ่ะดอกโดโดย อืม นี่ คันบ่เขาหลอกเพิ่นก็บ่ได้ดูดได้ อืมเขาหลอกเพิ่นบ่ทีมาห้อย มาลูกบ่ กินจิกินจิ กินนมกินนมบ่ลูกบ่ อืมอยากให้อีพอแฮงพุ่นนะ บ่เอานมให้เพิ่นกิน
เสื้อตัวนี้บ่ใส่ไม่ได้เลยบ่
ลูกชายข้อย
บ่ ใส่ไม่ได้เลยบ่
บ่ให้ไผก็ให้โลด
เจ้าของซื้อนี่ อันนี้ซื้อให้นี่ มันจม
อีแม่จมยังลูกอีแม่จมลูกยังนั่นนะ เอออย่าจม เนาะลูกเนาะ ลูกกินน้ำนี่แม่อย่าจม ลูกจะกินน้ำนี่แม่อย่าจม อ่า